พร้อมแล้วมาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ การตอบสนองต่อสิ่งเร้าของพืชคืออะไร คืออันนี้ใช่ไหม คือการที่ครูเอาธูปเนี้ยจี้ตูดของต้นไม้แล้วต้นไม้ก็ล่นหนีครูไปป๊อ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 อย่างนี้ใช่ก่อ ใช่ก่อ ใช่ก่อ สิ่งเร้าในที่นี้คืออะไร ก็คือธูปจริงไหม สิ่งเร้าคือตัวกระตุ้นก็คือธูปมือ น้ำ อากาศ สิ่งแวดล้อม ฮอร์โมน ส่วนการตอบสนองก็คือการกระทำของต้นไม้คือยังไง ต้นไม้ก็ล่นโคลงโคลงโคลงเตวหนี แต่ในความเป็นจริงต้นไม้วิ่งได้ไหม ไม่ได้ เพราะการ move ของต้นไม้เราเรียกว่าการเคลื่อนไหวแบบช้า สิ่งเร้าอะค่ะ คือตัวกระตุ้น ยั่วยวน เร้าโรม เราใช้คำศัพท์ภาษาอังกฤษคือคำว่าสติ stimulus มาจากคำว่า stimulation แปลว่ากระตุ้น ส่วนอีกคำหนึ่งการตอบสนองคือการกระทำเป็น verb ในที่นี้จะใช้คำศัพท์คำว่า response response ซึ่งหัวข้อเนี่ยค่ะ การตอบสนองต่อสิ่งเร้าเนี่ยนะ เราจะใช้ตัวนี้ก่อนเป็นเกณฑ์ สิ่งเร้าเนี่ยค่ะ เป็นเกณฑ์ก่อน เราจะแบ่งเขาออกเป็นสองกลุ่ม ครูชี้มาที่สิ่งเร้านะ คือสิ่งเร้าภายนอก และการตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายใน คืออะไร ถ้าเป็นสิ่งเร้าภายนอกก็คือตัวกระตุ้นที่ทำให้พืชเกิดการเปลี่ยนแปลงเติบโต เช่น น้ำ แสง ดิน สารเคมีต่างๆเนี่ยค่ะ แต่ถ้าสิ่งเร้าภายในก็คือฮอร์โมนเลย ซึ่งการตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายนอกอะค่ะ เขาจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม อันนี้จำไว้ก่อนนะ จำแมปไว้ก่อนนะคะ กลุ่มแรกเราเรียกว่า tropism tropism หรือ tropic movement คืออะไร จำง่ายๆ ที ที คือทิศทาง T ทิศทาง คือการตอบสนองหรือการเคลื่อนไหวของพืชอะค่ะ ที่มีความสัมพันธ์กับทิศทาง เช่น สมมุติว่า สิ่งเร้าคือแสงแดด อะ สมมุติว่าเป็นแสงแดดง่ายเลย แล้วต้นพืชอะค่ะ เขามีการ อะ แสงแดดคุยตรงนี้นะ ยอดพืชมีการโน้มเข้าหาแสงแบบนี้มีการสัมพันธ์หรือตอบสนองต่อทิศทางเราเรียกว่า tropism หรือขณะเดียวกันในส่วนของรากจะหนีแสงหนีก็คือสัมพันธ์กับทิศทางในทิศทางตรงกันข้ามแบบนี้ก็ได้ ซึ่ง tropism เนี้ยจะมีอยู่ห้าอันจำไว้เลยนะจำจำตั้งแต่ที่มันอยู่สูงสุดลงมาต่ำอะไรอย่างนี้ก็ได้ อันแรกคือแสง แสงอยู่สูงไหม สิ่งที่สองน้ำ อันที่สามเอ่อแรงโน้มถ่วงหรือดินก็ได้ค่ะ สี่กับห้าจำไว้สอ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 คือสาร สออีกตัวหนึ่งคือสัมผัส สารเคมีกับสัมผัสจำแค่นี้ก่อนนะ แสงแดดน้ำดิน สารเคมีสัมผัสเป็นกลุ่มของโทรพิซึม และอีกกลุ่มหนึ่งคือ Nastic Movement การเคลื่อนไหวของพืชที่ไม่สัมพันธ์กับทิศทาง จำไว้ nastic nas มาจากคำว่า no ไม่นะ ไม่ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับทิศทางเลย ยังไง เช่น เมื่อแสงแดดมาทำให้เอ่อดอกไม้บาน เห็นไหม กลีบดอกไม่ได้ยื่นไปหาแสง no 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 หรือใบไมยราบอย่างเงี้ยค่ะ หุบบานไม่ได้เกี่ยวข้องกับการชี้เข้าหาแสงไม่เกี่ยวเลย แค่นี้เอง สองตัว และอีกกลุ่มหนึ่งคือการตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายในฮอร์โมนก็มีสองตัวเดี๋ยวไว้เรียนนะ เด็กๆพยายามจำแมปที่ครูสรุปนี้ให้ดีๆนะคะ มาดูอันแรกคือการตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายนอกแบบสัมพันธ์กับทิศทางโทรพิซึมซึ่งมีห้าตัวจำได้ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาเริ่มตัวแรกตัวนี้ เนี่ยค่ะ การตอบสนองต่อแสง เราใช้คำศัพท์คำว่า phototropism ตอบสนองต่อแสงแบบสัมพันธ์กับทิศทาง แสงในที่นี้คือตัว ตัวอะไรคะ response หรือ stimulus แสงเป็นตัวเร้าใช่ไหม ทำให้เกิดการตอบสนอง ดังนั้นแสงต้องเป็น stimulus ตัวกระตุ้นสิ่งเร้า แล้วการตอบสนองตรงนี้ค่ะ response ของพืชเกิดได้อย่างไร เขาบอกว่า Phototropism ตรงเนี้ยจะมีอยู่สองรูปแบบ อันที่หนึ่งเป็นแบบ positive ค่ะ คือมีการตอบสนองหรือเคลื่อนที่เข้าหาแสง เราเรียกว่า positive อะไรเอ่ย นามสกุลของเขาก็ copy ลงมาวาง phototropism แต่ถ้าอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งของต้นพืชหนีแสง หนีคือ negative เราก็เรียกว่าอะไรเอ่ย negative phototropism อย่างไรมาดู ดูภาพตรงนี้นะคะ ครูกำลังจะวาดรูป Amazing Thailand ให้ดู ตรงนี้คือดินค่ะ ครูจะวาดต้นพืชกำลังออกมาชเวฟแบบนี้ อ่ะ ต้นพืช พอเมื่อต้นพืชเนี้ยเขาเจอแสง เอามาด้านด้านซ้ายแล้วกันเนาะ ชึบ แสงโผล่ขึ้นมาค่ะ แปดโมง เก้าโมง ยอดบริเวณปลายยอดของพืชจะเกิดยังไงคะ ยอดพืชจะเคลื่อนตัวเข้าหาแสงค่ะ จะโน้มเข้าหาแสง แปลว่าเป็น positive หรือ negative ติ๊กตอก ติ๊กตอก คิดให้ได้ เข้าอ่ะ เข้าก็บวกจริงไหม แปลว่าเป็น positive ค่ะ ยอดพืชจะเป็น positive phototropism ขณะเดียวกันที่บริเวณด้านล่างใต้ดินนะคะ ก็คือราก รากพืชจะเคลื่อนที่หนีแสงนะ ดังนั้นรากพืชจึงเป็น negative phototropism อ่ะ เขียนให้ซ้ำๆย้ำๆ positive phototropism ตัวอย่างเช่นอะไร การที่ยอดเคลื่อนที่เข้าหาแสง ส่วน negative phototropism ก็คือส่วนของปลาย ปลายรากค่ะ หนีแสง แค่นี้เอง หรือดูจากภาพนี้ก็ได้ค่ะ ภาพนี้ ภาพการทดลองนี้ ยอดของพืชจะเคลื่อนที่เข้าหาสิ่งเร้า ตัวเนี้ย ก็แสดงว่ายอดเป็น positive phototropism เห็นไหม ปลายยอดเคลื่อนเข้าหาแสงเป็น positive ขณะเดียวกันใต้ดินก็จะหนีแสง ดูจากภาพนี้ก็ได้ค่ะ แสงอยู่ทางนี้ ยอดเคลื่อนหาแสงเป็น positive ส่วนปลายรากเห็นไหม หนี หนี หนีก็คือ negative ปลายรากทิศทางหนีแสง negative หรือดูจากภาพนี้ก็ได้ ยอดเข้าหาแสง ตัวที่สองใครจำได้บ้างเอ่ย คืออะไรคะ น้องอะไร น้องเม็ดน้ำ เม็ดฝน น้ำเราใช้คำศัพท์คำว่าอะไรเอ่ย น้ำคือ ไฮ ไฮ ไฮโดร แปลว่าน้ำ ตอบสนองแบบยังไง สัมพันธ์กับทิศทางใช่ไหม ดังนั้นทิศทางก็คือ tropism hydrotropism ไม่ยาก ก็แค่เปลี่ยนจาก phototropism เป็น hydrotropism เปลี่ยนสิ่งเร้ากลายเป็นเนี่ยค่ะ เป็นน้ำ ซึ่งเหมือนกันเลย มีแบบ positive กับ negative hydrotropism ครูวาดรูปต้นไม้ก่อน นี่คือต้นไม้ พอครูวาดรดน้ำ อ่ะ ชืบ เป็นยังไงคะ ส่วนไหนที่เข้าหาน้ำ คือรากใช่ไหม รากจะเคลื่อนที่เข้าหาน้ำค่ะ ส่วนยอดจะหนีน้ำ รากพืชตรงนี้ค่ะ เขาจะเคลื่อนที่เข้าหาความชื้น หรือเข้าหาน้ำ ดังนั้นตรงจุดนี้ก็เรียกว่า positive hydrotropism ส่วนยอดก็จะหนีอะค่ะ เคลื่อนที่ในทิศทางตรงกันข้าม ก็เลยเรียกว่า negative hydrotropism ไปดูรูปกันดีกว่า อันที่สามคือการตอบสนองต่อแรงดึงดูดของโลก เราใช้คำศัพท์คำว่า geo geo ก็คือโลกใช่ไหม geotropism หรือใช้อีกคำหนึ่งว่า gravity ค่ะ gravity แรงดึงดูด gravity tropism ก็ได้ ส่วนมากก็ใช้ geotropism เนี่ยนะ คือยังไง ดูจากภาพนี้ก็ได้ค่ะ เมื่อเราปลูกต้นพืชนี่ ส่วนบริเวณของราก จะเคลื่อนที่เข้าหาสิ่งเร้าก็คือ ในที่นี้คือแรงดึงดูดของโลก เคลื่อนที่ตามค่า G อะค่ะ ดังนั้นราก เคลื่อนที่เข้าเป็น positive หรือ negative รากก็จะเป็น positive geotropism และขณะเดียวกันส่วนของยอดจะเคลื่อนที่ในทิศทางตรงกันข้าม ดังนั้นยอดก็จะเป็น negative geotropism ง่ายๆ ดูแค่รากกับยอดมาสามข้อแล้ว หรือดูจากภาพนี้ก็ได้ค่ะ เมล็ดข้าวโพด ไม่ว่าเราจะปลูกยังไง เอา เอาหัวโหม่งลง หรือปลูกแนวนี้ หรือแนวตะแคง สุดท้ายแล้ว รากค่ะ ก็จะเจริญเข้าหาแรง G อะค่ะ เข้าหาแรงดึงดูดของโลก รากก็จะเคลื่อนที่เข้าหาแรงดึงดูดของโลก เราเรียกว่าเป็น positive geotropism ขณะเดียวกันยอดก็จะเป็น negative หรือเราจะปลูกต้นไม้แบบแนวนี้แกล้งเขา พลิกกระถางตะแคงกระถางแบบนี้ สุดท้ายแล้ว รากก็จะโน้มลงหาค่า G ค่ะเป็น positive และยอดก็จะตั้งขึ้นเป็น negative เช่นเดียวกันกับภาพนี้ มาดูสองตัวสุดท้ายกันค่ะ ตัวที่สี่กับตัวที่ห้าครูให้จำว่าสอสอ สอตัวแรกคือสอสาร สอตัวที่สองคือสัมผัส สารสัมผัส สารสัมผัส สารสี่ค่ะ คือการตอบสนองต่อสารเคมี หรือเคโมทรอปิซึมแบบมีทิศทางเข้ามาเกี่ยวข้อง ในที่นี้อะไรคือสิ่งเร้าคะ อะไรคือสติมูลัส ก็คือตัวนี้ใช่ไหม สารเคมีคือสิ่งเร้า เขายกตัวอย่างอะไรมาให้ เขายกตัวอย่างการงอกของหลอดละอองเรนู ดังนั้นต้องตัดภาพมาที่ตรงนี้ค่ะ มีรังไข่กับโพเลน โพเลนจะค่อยๆเคลื่อนที่ไปหาเอกค่ะ เคลื่อนที่อย่างได้อย่างไร น้องเอกอะค่ะ เขาจะปล่อยสารคล้ายๆฟีโรโมนอย่างเงี้ย แล้วโพเลนผู้ชายเนี่ยค่ะ ก็จะค่อยๆงอกหลอดเข้าไปหาสารเคมีที่เอกปล่อยแบบนี้ เราเรียกกระบวนการแบบนี้ว่า positive chemotropism จริงๆอะ การตอบสนองต่อสารเคมีก็มีแค่แบบเดียวคือ positive นั่นแหละค่ะ สอสุดท้ายคือสัมผัสค่ะ คือการตอบสนองต่อการสัมผัส Thigmotropism แบบมีทิศทาง ในกรณีนี้เขาจะหมายถึงต้นพืชบางชนิดนะคะ ที่ลำต้นน่ะจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นมือเกาะหรือ tendril ที่ชอบไปเกาะหรือไปพันพวกกิ่งไม้หรือสิ่งของต่างๆแบบนี้ เช่นดูจากภาพนี้ก็ได้ เช่นต้นตำลึงอะ ต้นตำลึงต้นเนี้ยค่ะ เขาก็จะมีใบที่ทำหน้าที่สังเคราะห์ด้วยแสง แต่จะมีในส่วนของลำต้นที่จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นมือเกาะค่ะ เวลาที่มือเกาะของเขาได้ไปสัมผัสกับพวกกิ่งไม้หรือวัตถุต่างๆ เขาก็จะเกิดการไปพันรอบๆกิ่งไม้ เราเรียกกระบวนการนี้ว่า Thigmotropism อันนี้เราเรียนจบแล้วนะคะ ต่อไปมาดูการตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายนอก ที่ไม่ได้สัมพันธ์กับทิศทางเราเรียกว่า nastic movement การเคลื่อนไหวที่ไม่สัมพันธ์ no no nastic ไม่สัมพันธ์กับทิศทาง แต่เขาจะเกี่ยวข้องกับแรงดันเต่งหรือปริมาณน้ำในเซลล์ของพืชค่ะ เราเรียกว่าเกี่ยวข้องกับ turgor pressure ก็ได้ มีอยู่สองอันนะตัวเอง ง่ายๆเลย nastic nastic สองพยางค์มีสองอัน การหุบบานของดอกไม้และการลิ้วเข้าของใบไมยราบค่ะ มาดูอันที่หนึ่งก่อนค่ะ คือการหุบ หุบ หุบ และบานของดอกไม้ หุบและบานของดอกไม้ ค่อยๆวิเคราะห์คำนะคะ การหุบและบานของดอกไม้ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งเร้าภายนอก ครูถามว่า stimulus สิ่งเร้าในที่นี้คืออะไร การหุบและบานของดอกก็จะเกี่ยวข้องกับแสงจริงไหม แสงอาทิตย์ เกี่ยวข้องกับการหุบและบาน แสงอาทิตย์เป็นตัวกระตุ้นค่ะ เป็นสิ่งเร้าภายนอก กระตุ้นแล้วทำให้เกิดอะไรขึ้น เกิดการตอบสนองอย่างไร response เกิดอะไรขึ้นคะ ก็ทำให้เกิดการหุบและบานของดอกไม้จริงก่อ เมื่อยามเช้ามีแสงแดดดอกก็จะบาน เมื่อยามเย็นไม่มีแสงดอกก็จะหุบ เอี่ยค่ะ แม่นก่อ ซึ่งการหุบและบานของดอกจะไม่มีความเกี่ยวข้องกับ ไม่สัมพันธ์กับทิศทางอย่างไร สมมุติว่ามีแสงมา อ้าว กลีบดอกชี้เข้าหาแสงหนีแสงไม่เกี่ยวเลย ดังนั้นเขาจึงเป็น nastic movement เกี่ยวอย่างไรดูนะ อันนี้คือดอกในสภาวะปกติดอกจีค่ะ วาดพระอาทิตย์ให้ก่อนเนอะ จากนั้นพอรุ่งเช้ามีแสงอาทิตย์ปุ๊บ ดอกเนี้ยก็จะเกิดกระบวนการมาทางขวาเนี่ยค่ะ ดอกก็จะบานออก อันนี้คือกีบดอกนะตัวเอง กีบดอกก็จะบาน ซึ่งกีบดอกจะแบ่งเป็นสองชั้น กีบดอกชั้นบน และกีบดอกชั้นล่าง กีบดอกชั้นบน กีบดอกชั้นล่าง ขณะที่ดอกบาน กีบดอกชั้นบน จะใหญ่ค่ะ จะมีขนาดใหญ่ จะขยายขนาดใหญ่ จะเต่ง ส่วนชั้นล่างจะเล็ก ล่างจะเล็ก อ่า จำง่ายๆ ถ้าบานบนจะใหญ่ ล่างจะเล็ก อ่า เราเรียกการบานของดอกแบบนี้ว่า epinasty nasty คือไม่สัมพันธ์กับทิศทาง epi คือ epi คือผิวบน ชั้นบนน่ะจะเกิดการเจริญเต็มที่ เบ่งบานเต็มที่ ขณะเดียวกันถ้าไม่มีแสง ดอกก็จะหุบ เกิดอะไร ก็จะตรงกันข้ามกับดอกบาน เซลล์ชั้นล่างค่ะ ตรงเนี้ยก็จะเต่ง ส่วนชั้นบนตรงนี้ก็จะเหี่ยวจะเล็ก เราเรียกว่า hyponasty hypo คือด้านล่างอะค่ะ ต่ำ จะเต่ง แต่อันเนี้ย epinasty คือชั้นบนจะเต่ง แค่นี้เอง อันนี้ก็จะเป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายนอกของพืช แบบไม่สัมพันธ์กับทิศทางอีกอันหนึ่งนะคะ เป็นพืชพวกกินแมลงอะค่ะ เป็น nastic movement เนาะ ครูถามว่า stimulus หรือสิ่งเร้าของเขาคืออะไร stimulus สิ่งเร้าที่ทำให้พืชเกิดการตอบสนอง ในที่ที่นี้ก็คือพวก insect จริงไหม stimulus สิ่งเร้าคือแมลงค่ะ แมลงเข้าไปกระตุ้นแล้วทำให้พืชเกิดการเคลื่อนไหวงับแมลงอะค่ะ แบบไม่สัมพันธ์กับทิศทางแค่เปิดปิดเปิดปิด อย่างเช่นภาพเนี้ยเราเรียกว่าอะไร กาบใคร กาบหอย หน้าตาเหมือนหอยอะ กาบหอยแครง เมื่อแมลงเข้าไปปุ๊บเขาก็ปิด อันนี้ก็กาบหอยแครง ส่วนภาพเนี้ยค่ะ ภาพเนี้ยเราเรียกว่าต้นหยาดน้ำค้าง พืชบางชนิดเนี่ยค่ะ มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ไวมาก โดยการไปสัมผัส ทำให้แรงดันเต่งที่อยู่ในเซลล์เนี้ยเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว แล้วทำให้ใบพืชอะหุบอย่างรวดเร็ว เช่นการหุบของใบไมยราบเป็นแบบ nastic movement จริงไหม ถามว่าอะไรคือ stimulus สิ่งเร้าก็คือวัตถุตรงเนี้ย แล้วอะไรคือ response การตอบสนองของพืชก็คือการหุบของใบไมยราบ ซึ่งใบไมยราบมีโครงสร้างอย่างไรและหุบได้อย่างไร ครูว่านำใบไมยราบออกมาวางไว้แหมะตรงนี้ค่ะ แล้วศึกษาโครงสร้างของก้านใบตรงนี้นะ ตรงจุดสีม่วงเนี้ย เอามาศึกษาภายใต้กล้องจุลทรรศน์ จะเห็นได้ว่าที่บริเวณโคนของก้านใบไมยราบ จะมีกลุ่มเซลล์ตรงเนี้ยเป็นเซลล์ขนาดใหญ่ เราเรียกเขาว่าเซลล์พาวินัส พาวเพอร์เพอร์ ครูใช้สีม่วง เป็นกลุ่มเซลล์พาเรนไคมาค่ะ ที่มีขนาดใหญ่ ผนังบาง จุดเด่นคือมีความไวต่อความรู้สึกมาก พาวินัส พาเรนไคมา เป็นเซลล์พาเรนไคมาที่ไวต่อความรู้สึก เมื่อใบไมยราบเนี่ยค่ะ ถูกสัมผัส จึ๊ด จึ๊ด เอานิ้วไปจิ้ม ตึ๊ด จะทำให้กลุ่มเซลล์พาวินัสตรงเนี้ยค่ะ ที่เขาไวต่อความรู้สึกเนี้ย เกิดการสูญเสียน้ำอย่างรวดรวดเร็ว ก็คือมีการคายน้ำออกไปยังเซลล์ข้างๆ ทำให้แรงดันเต่งภายในเซลล์เนี้ยลดลง และในที่สุดก็จะเกิดภาพนี้ค่ะ เซลล์พาวินัสสีสีม่วงๆเนี่ยก็จะเล็กลง น้ำจะค่อยๆไหลมายังเซลล์สีเหลืองตรงนี้ค่ะ ในที่สุดใบก็จะหุบในลักษณะแบบนี้ สุดท้ายเป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายในของพืชค่ะ ซึ่งในที่นี้ก็คือฮอร์โมน ตอบสนองต่อฮอร์โมนอย่างไรบ้าง มีสองตัวเอง อันที่หนึ่งเราเรียกว่า nutation อันที่สองเราเรียกว่า spiral สิ่งเร้าคือฮอร์โมน เกิดการตอบสนองอย่างไร อันที่หนึ่งคือ nutation คือการที่ บริเวณปลายยอดของพืชอะค่ะ ที่เขามีกลุ่มเซลล์ พวกเมริสเต็มอะ กำลังเจริญเติบโต บริเวณปลายยอดก็เลยเกิดการแกว่งไปแกว่งมา เราเรียกลักษณะแบบนี้ว่า นิวเตชัน ปลายยอดโยกย้าย ยอดโยกย้าย ยอดโยกย้าย อันที่สอง spiral spiral แปลว่าเป็นเกลียวค่ะ คือการเคลื่อนไหว ของในส่วนของลำต้นและปลายยอดในลักษณะเป็นเกลียว ง่ายๆเทคนิค ถ้าเป็น นิวเตชัน จะเคลื่อนแค่ปลายยอด แต่ถ้า spiral เติม S ทั้งสองค่ะ ทั้งลำต้นและยอดเกิดการเคลื่อนเป็นเกลียว ครูจะสรุปให้นะคะ การตอบสนองต่อสิ่งเร้าของพืชจะแบ่งเป็นสองกลุ่มตามสิ่งเร้า อันแรกคือการตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายนอก สิ่งแวดล้อมอะค่ะ อันที่สองการตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายในพืชเลย ก็คือพวกฮอร์โมนเลยค่ะ ขอสอนตรงนี้ก่อน สิ่งเร้าหรือตัวกระตุ้นที่เป็นพวกฮอร์โมนอะ ไปส่งผลหรือทำให้พืชเกิดการตอบสนองอย่างไร ก็มีแค่สองแบบ ถ้าบริเวณปลายยอด แกว่งอย่างเดียว หนึ่งอย่าง เราเรียกว่า นิวเตชัน แต่ถ้าส่งผลทั้งบริเวณที่ลำต้น และปลายยอดแกว่งทั้งสอง เติม S เราเรียกว่า spiral มาดูกับ มาดูตรงนี้ ถ้าเป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายนอกจะแบ่งเป็นสองกลุ่ม คืออันแรก เป็นการตอบสนองที่มีความสัมพันธ์กับทิศทางค่ะ tropism ซึ่งมีห้ากลุ่ม แสง น้ำ จีโอ สารเคมีและสัมผัส กลุ่ม หนึ่งถึงสาม อ่ะ จะมี positive กับ negative ส่วน สี่ กับ ห้า ส่วนมากจะเป็น positive เช่น ถ้าพูดถึงแสง บริเวณไหนคะที่เข้าหาแสงก็คือยอดจริงไหม บริเวณไหนที่หนีแสงก็คือราก ดังนั้นยอดของพืชก็จะเป็น positive phototropism รากก็จะเป็น negative แต่ถ้าเป็นน้ำล่ะจะสลับกับแสง น้ำอ่ะส่วนที่ positive คือราก ส่วนยอดจะเป็น negative ดินก็คล้ายๆกันเนาะ ส่วนไหนที่ดิ่งลงมา หาแรงโน้มถ่วงของโลกก็คือรากใช่ไหม ดังนั้น รากก็จะเป็น positive ปลายยอดก็จะเป็น negative ส่วนสารเคมีกับสัมผัสจะเป็นแค่ positive เนาะ กับอีกอันนึงคือแบบไม่ไม่ได้สัมพันธ์กับทิศทิศทาง nastic ก็คือการหุบบานของดอกไม้และหุบของใบ